想玩就在这在那边去。
然后
จับจับให้แน่นๆนะ มันโยกนะจับให้แน่น
เออเดี๋ยว
四个人来没来？
ๆ来来了四个人呐。
四位来了吗？
มามาแล้วมาค่ะสี่คนมาค่ะ
来了，来，大哥，我们第五台车也到了，坐哪儿吧？
ไหนกันเนอะเอาตามเข้าไปค่ะ ตามเข้าไปเอาค่ะเอาไปทางนู้นนะคะรบกวนคุณพี่ติช่วยถ่ายรูปเราไปด้วยนะคะ จะได้จำเลข number ได้นะ เวลาลงที่ station หนึ่ง
เดี๋ยวนะ อืมมือแข็งไหม ดึงดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าเออ โอเค เอาเลย หลักเลื่อนไว้ โอ้โห วิดีโอดูวิดีโอ วิดีโอ มือมือแข็งแล้ว เย็นมากครับ มาพอดีครับ เออ
ยิ่งตกลงไปนะ
ไม่มีอะไร
เมื่อกี้คนขับมา
不不，这边怎么样？不，没
哎，出去了，出去了啊！
不急不急。
จะมาเล่นสกูตเตอร์นะครับ
烤红肠，烤红肠，烤东北大红肠，嘎嘎香的大红肠，一口尝尽东北香。烤红肠，烤红肠，烤东北大红肠，嘎嘎香的大红肠，一口尝尽东北香。烤红肠，烤红肠，烤东北大红肠，嘎嘎香的大红肠，一口尝尽东北香。烤红肠，烤。
นั่งถ่ายเลยหันมาเลยเออถ่ายวีดีโออยู่นะ นะ เดี๋ยวไงตอนนี้ละลายเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็คงจะตอนวิ่งคงถ่ายไม่ได้แล้วก็จะให้ไปละ เออหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนลงเลยลงเลย ดีดีมากดีมาก
ไปไหนแล้วอะ มาถ่ายวิดีโอ
ตัวจริงเสียงจริงแล้วเนี่ย <laughs> ถูกต้นถูกต้นท้ายเลย เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ เราก็ได้เอ่อไปนั่งนั่งไอ้เนี่ยจักรยานเนี่ยจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะสกูตเตอร์เนี่ยฮะทุกคนแล้วฮะ น่าเสียดายฮะที่ว่า เวลาวิ่งเราไม่สามารถไปถ่ายได้นะ แล้วก็ มีการหยุดถ่ายเป็นระยะระยะนั่นเอง โรงแรมและที่พักนะครับ ของคืน แรก นะครับ แล้วก็คืนนี้คืนที่ห้าละ ผมไม่แน่ใจคืนที่สี่คืนที่ห้านะครับเมื่อกี้เราไปทาน ไปซื้อของนะฮะที่ร้าน สะดวกซื้อนะครับซึ่งอยู่ ไม่ไกลจากโรงแรมเท่าไหร่นักนะครับ ตรงป้ายสีแดงนะฮะ อันนี้ก็มีร้านหม่าล่าอะไรหรือร้านอาหารนะครับ ให้ทานแต่เราไม่ทานตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เอ่อ ทุ่มหนึ่งนะครับของที่เมืองจีนนี่นะครับ